มาเที่ยวอย่างนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรแบบคับอกคับใจอยากจะระบายให้พวกเราฟังบ้างไหมคะ
ก็มีนะ
เรื่องอะไร
เอาถามว่าเด็กมปลายเนี่ยมันดีกว่าเด็กมหาลัยยังไง
โอ้
ทำไมทำไม
ขอคำตอบหน่อย
จะให้ถามผมไหม อย่าเลย ถามหน่อยว่าวันนี้เนี่ยมาเที่ยวกันมาเมามาดิ้งกัน มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหนักอกหนักใจ อยากจะระบายให้พวกเราฟังไหมฮะ
แฟนไม่กลับบ้านเลย
ทำไมแฟนมันมันโง่อย่างงี้วะ
เห็นเพื่อนโดนแย่งแฟนเนี่ยทนไม่ได้
วันนี้ก็เหนื่อยครับเหนื่อยเมื่อเช้าตื่นเช้าตื่นนะเจ็ดโมงครึ่ง
แล้วทำไมพี่ไม่กลับไป
ทำอะไรครับพี่
คือรับปากไปแล้วเป็นคนรับปากแล้วแบบบอกบอกน้องว่าจะมาเชียร์ก็ต้องมาอะไรเงี้ย
โลโมโซนิก
ใช่
ครับผมนี่คือไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นใช่ไหม
คนเดียวกันคนเดียวกัน
คนเดียวกันแม่ยังทนได้
อยู่ต่อ
มันโง่ไงมันโง่ไง
มันโง่แบบว่ามันไม่เข้าใจเรา
มันจับเราไม่ได้ว่าเรามีกิ๊ก
อ่ะถูกเอ้ยเดี๋ยว
แล้วเขาโง่ไงเขาโง่ไง
คือไม่ใช่โง่หรอกแต่แบบวันนี้เพิ่งเหวี่ยงแฟนไปแล้วก็เราเราก็รู้สึกว่าเราพูดแรงไปอะแหละมันไม่เข้าใจเราอะเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบผู้ชายเขาควรจะใส่ใจผู้หญิงอะไรที่มันสำคัญแต่ลืมอย่างเงี้ยไม่ไม่โง่อีกวะอ๋อค่ะผู้หญิงกัน
ไม่เป็นไรอ๋อมีเรื่องอะไรกลุ้มใจอยากจะพูดให้พวกเราฟังหรือเปล่า
ไม่มีโต๊ะค่ะ
พูดกับเจ้าของร้านได้คุณอยากจะพูดเขาว่า
สนุกจังเลยค่ะ
ไม่กล้าดีกว่า
อ่าคนนี้ดีกว่ามีอะไรอยากจะระบายไหม
หนูว่าหนูเกิดมาสวยหนูลำบากใจ
พี่ว่าจริงพี่เห็นหนูแล้วพี่ตกหลุมรักมากเลย
พี่แบบเหมือนหมอดูเมื่อกี้ที่หนูบอกอ่ะอย่า
เป็นห่วงประเทศไทยตอนนี้คนทะเลาะกันไม่ชอบ
นางเอกสวยเหลือเกิน
เมื่อไหร่จะจบโปรเจกต์อ่ะ
ตอนนี้ทำอยู่เปล่า
ทำอยู่
ส่งเมื่อไหร่
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วเริ่มหรือยัง
ยังไม่ทำ
แม้แต่นิดเดียวก็ยังไม่ได้เริ่ม
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เขียนแค่คำนำไหมฮะ
คำนำ
คำถามสุดท้ายค่ะมาเที่ยววันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรหนักอกหนักใจอยากจะระบายให้พวกเราฟังบ้างไหมคะ
หาที่จอดรถไม่ได้ไม่อยากต้องไปจอดซอยข้าง
ใจอ๋ออ๋อเรื่องสอบสอบสอบปโทเครียดเครียดเพราะว่าฝึกงานไปด้วยไงแล้วไม่มีเวลาอ่านหนักใจก็เลยมากินเหล้าค่ะ
เอาเวลาอ่านหนังสือมากินเหล้านะ
เนาะดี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 
อ่านทำไมฮะทำไมเขาไม่กลับบ้าน
ไปไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยติดต่อไม่ได้
ไฟล์ใหม่ไอโฟนหรือยัง
อ๋อไม่เขาไม่ใช้โฟนใช้ซัมซุง
อ๋อเขาหลีกหนี มีเรื่องอะไรหนักอกหนักใจอยากจะระบายแล้วฟังบ้างไหมคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยชีวิตคุณ happy everything
ว่าเราเป็นคนที่คิดแบบว่าช่างช่างมัน
บวก
ใช่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเก็บอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าจะเลือกทางเดินต่อยังไงนะเพราะว่าตอนนี้มันมีแบบอะไรหลายอย่างเข้ามาเยอะมาก
คิดว่าคุณจะเลือกทางไหนตอนนี้ยังตัดสินใจอยู่
คิดว่าทำหนังคิดว่าได้ไม่ได้ไม่รู้
ไม่ได้หนักใจอะไรหนักใจที่แบบไม่ได้ไม่ได้ออกบ้านมาเที่ยวนาน ดีใจมากที่ออกมาวันนี้ได้ออกมา
ทำไมคุณถึงไม่ได้ออกจากบ้านครับ
แม่ดุค่ะแม่ดุก็น่าจะเป็นงานนะคะเพิ่งส่งโปรเจกต์ตัวใหญ่ๆไป
อ๋อ
เป็นไงผ่านยัง
ก็ผ่านค่ะแต่อดนอน สามสี่ วันนะ
โอเคคนนี้ฮะมีเรื่องอะไรกลุ้มใจอยู่
ไม่มีฮะชีวิตปล่อยวาง
เรื่องแฟนคนเก่า
ปล่อยเขาไปเถอะ
ไม่มี ตอนนี้ก็ดีดีขึ้นเรื่อย
ๆการงานการเงินชีวิตความรัก
ๆ การเงินเหรอการเงินก็ขาดขาดคนดูแลนิดนึง
มีเรื่องอะไรอยากจะระบายไหมฮะ
เรื่องเครียดของผมก็คือว่าผมจะมาถึงร้านนี้หรือเปล่า
ทำไมฮะ
ก่อนจะมาเมาเนี่ยผมเมามา
อ๋อ
อ่าถามเลยครับว่า
เรื่องอะไรอยากระบาย
คือเวลามาดื่มเหล้าเนาะทางที่ดีอย่าเอารถมาค่ะเพราะว่ามันก็อันตรายจริงเราก็เป็นห่วงนะกับคนที่มาเที่ยวที่นี่เพราะว่าบางทีคุณเมากลับไปแล้วเนี่ยคุณต้องขับรถอะเราเราเดาไม่ได้หรอกว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่าทำให้พรุ่งนี้มันไม่มีค่ะทำวันนี้ให้มันมีพรุ่งนี้ต่อๆไปทุกวันแล้วจะดีค่ะ
ขอเมื่อกี้ใหม่อีกรอบได้ไหม
ไม่ได้ลืม
ไม่ได้โอเคอ่ะถ้าเกิดพูดกับเด็กมปลายคนนั้นเนี่ยคุณอยากจะพูดอะไรกับเธอ
ดีออกดีออกดีออก
ถ้าเจออยู่ข้างหน้าเนี่ยจะไปทำกิริยาอะไรกับเขา
ไม่สนใจหรอกเชิดใส่
ยืนไม่ไหวเลยไปเชิดใส่เขา
แล้วถ้าเกิดว่าพูดกับเขาได้เขามายืนอยู่ตรงหน้าจะบอกกับเขาว่าอะไรคะ
เขาขอโทษ
อะไรวะ
บ่นยาวสุดท้ายจบสวย
พูดแรงไง
ถ้าพูดให้คุยกับคนที่เขาออกแบบที่จอดรถเนี้ยคุณอยากจะพูดอะไรกับเขา
มันมันออกแบบไม่ได้หรอกจริงๆอยากบอกว่าคนขับรถมากกว่าว่าไม่ต้องเอารถมาเพราะว่ามาเมาไงมาเมาก็อยากขับ
อืม
เอ๊ะดีว่าดีว่า
พี่เจ๋งว่ะพี่เจ๋งพี่เจ๋งแล้วถ้าเกิดว่าพูดกับแม่ได้อยากจะพูดเขาว่าอะไรฮะ
แม่บางทีหนูก็สามสิบแล้วปล่อยปล่อยหนูออกบ้านบ้าง
คนเขารู้อายุหมด เออให้พูดให้กำลังใจน้องๆอ่ารุ่นน้องของพี่หน่อยกับวงโลโมโซนิกพี่อยากจะพูดอะไรครับพวกเขา
ชอบในผลงานของน้องนะครับคือวงพี่ก็ติดตามผลงานของน้องๆมาก็ไปดูมาหลายรอบแล้วยินดีครับที่มีวงอย่างนี้เกิดขึ้นมาในเมืองไทยก็อยากให้น้องทำงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับพวกพี่จะได้มีมีเพื่อน
โอเคโอเค
เออจะได้มาแบบอยู่ด้วยกันมาอยู่ค่ายเดียวกันนะ
ถ้าเกิดว่าบอกกับผู้ชายทั้งโลกได้ว่าถึงความสวยตัวเองอยากพูดเขาว่า
เราขอโทษนะคือเราสวยจริงๆอ่ะ
เอาเหมือนที่ที่หนูพูดหมอดูแหละ
พี่เราก็เพิ่งรู้จักกัน
กับคนที่เขากำลังจะตีกันทะเลาะกันคุณอยากจะพูดว่าอะไร
ไปดูหมอเถอะค่ะ
วิทยาศาสตร์เขาช่วยถ้าเกิดว่าเขามายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมายืนหน้าสลอนอยู่นี้คุณอยากจะพูดอะไรกับเขา
เก็บของออกจากห้องไปเลยไปตายซะ
ขอไปตายซะหนักๆเลย
ไปตายซะ
คนนั้นในอนาคตยืนอยู่นี้คุณอยากจะบอกอะไรเขาที่เขาจะมาสนับสนุนเรื่องการ
เงินของคุณ
ก็ยินดีต้อนรับ
พูดถึงแฟนคนใหม่ในอนาคต
บอกเขาว่า
เราโสด
บอกอาจารย์หน่อยบอกอาจารย์ที่รับงานเราไปหน่อยอยากจะพูดเขาว่า
ค่ะหนูขอเอแล้วนะคะ
ของ่ายๆอย่างนี้ถ้าให้คุณพูดกับคุณผู้ชมที่ตอนนี้มีความทุกข์มีความเศร้าเหงาใจอยากจะพูดอะไรกับเขาครับ
ช่างค่ะ
โอ้
กลับบ้านไปนะครับยกแม่ของคุณขึ้นกิโลฮะ
ไม่ใช่แม่
เรื่องแม่
และนี่นะคะก็คือความคิดเห็นของเขานะคะโอ้โหวันนี้แซ่บมาก
บอกเลยครับว่าบรรยากาศในวันนี้นะที่มาเมาคึกคักมากนะครับแล้ววงดนตรีก็เล่นมันอีกด้วยนะ
ใช่แล้ว นี่เป็นอะไรง่วงหรือเปล่าง่วงแล้วเหรอ
ฮะ ไม่ได้ง่วงครับแต่อยากเข้าไปข้างในแล้วไปกระตุ้นความมันนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าครับจาก
โอเค
One Dutch ครับผม
และ Sleeping Pill ค่ะวันนี้ขอตัวไปมันก่อนค่ะ
แล้วเจอใหม่ครับ